ครับ เราก็มาถึงต้นมะม่วงตอป่าที่เราปลูกไว้นะครับ ต้นประมาณหัวแม่มือแล้วนะครับ เห็นจะได้นะครับ ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ ปากฉลามนะครับ ตัดปากฉลามนะครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับ แต่งให้สวยนะครับ เอา เปื่อยป่าวะ นี่ครับ พันให้มิดไปเลยนะครับ นี่เป็นการเทคนิคการ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ที่สวนหมูเล็กสเตชั่นนะครับ วันนี้ผมจะ มาสอนเทคนิคดีๆในการ ทำมะม่วงแฟนซีนะครับ กับต้นมะม่วงต่อต้นมะม่วงป่าที่เราปลูกไว้นะครับ เราจะเอา ยอดมะม่วงพันธุ์ดีนะครับ ไปทำการเสียบข้างนะครับ เพื่อให้มันเป็นพันธุ์ ที่เราต้องการนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่เกษตรกรควรรู้ไว้นะครับ ปลูกมะม่วงป่าไว้เลยนะครับ เพราะต้นมันแข็งแรงนะครับ ปะ เราอย่าพูดพร่ำให้เสียเวลาไปเลยนะครับ ไปที่ต้นมะม่วงกันดีกว่าครับ ไปตามผมไปครับ ครับ ระหว่างที่เดินไปที่ต้นมะม่วงที่เราต้องการจะติดต่อนะครับ เราก็ มาชมวิวทุ่งนาของเราก่อนนะครับ ปีนี้แล้งมากครับ กว่าจะฝนแต่ละทีนี่ก็ต้องรอเวลามากเลยครับ เดินตามผมมานะครับ เลาะริมห้วยไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ริมสระริมสระนะครับพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ ต้องไป เรื่อยๆนะครับ แวะชมทุเรียนก่อนนะครับ ว่ายังอยู่ดีหรือเปล่าครับ สุขสบายดีบ่ โอ้ยังสุขสบายดีครับ ทุเรียน ต้นที่ผมปลูกไว้นะครับ ด้วยการเพาะเมล็ดนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมทำอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ถือว่า ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พริก ปลูกทิ้งๆกว้างๆนะครับ ส่วนเราไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากนะครับ เพราะ ผมต้องทำงานด้วยนะครับ ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะครับ งานในตัวเองนะครับ ทอผ้านะครับ นี่นะครับอีก ต้นหนึ่งที่เอาเมล็ดมาฝังนะครับ เพิ่งจะงอกนะครับ ทุเรียนนะครับเนี่ย ไปเราไปที่ต้นมะม่วงกันดีกว่านะครับ ลุยดงเนเปียไป นี่ครับ เนเปียก็กำลังสวยนะครับ ขนาดแห้งแล้งนะครับ แต่เนเปียทนแรงครับ เราไปที่ตอมะม่วงดีกว่าครับ ติดตามผมมานะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ต้นมะม่วงที่ปลูกไว้ประมาณสองปีนะครับ พร้อมที่จะเปลี่ยนยอดนะครับ ต้นสมบูรณ์อยู่นะครับ ทำการเปลี่ยนยอดนะครับ นี่นะครับครับ เราก็มาถึงต้นมะม่วงตอป่าที่เราปลูกไว้นะครับ ต้นประมาณหัวแม่มือแล้วนะครับ เห็นจะได้นะครับ ผมได้การตัดยอดทิ้งนะครับ ให้มันแตกแขนง ได้ประมาณสามแขนงนะครับ สามกิ่งนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ หนึ่งคือมีดนะครับ สองนะครับ เทปพันกิ่งนะครับ หาซื้อที่ร้านเกษตรภัณฑ์ได้นะครับ มีจำหน่ายอยู่นะครับ หรือทางหรือสนใจติดต่อทางผมได้นะครับ ผมจะส่งให้นะครับ นี่นะครับ เทปพันกิ่งนะครับ ผมอาจจะ รุ่ยนิดหน่อยนะครับทำ มาหลายต้นครับ ส่วนที่สามนะครับคือ นี่นะครับ อันนี้ กิ่งมะม่วงพันธุ์ดีนะครับ สามกิ่งนะครับ เลือกกิ่งที่เราชอบนะครับ หรือไม่กิ่งแปลกๆที่เราอยากสะสมนะครับ มาแปะไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพชรบ้านลาดนะครับ เขียวใหญ่นะครับ เขียวใหญ่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ฟ้าลั่นครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ <laughs> เพราะเพราะผมตัดมาจากต้นนะครับ ก่อนอื่นเราต้องริบใบออกให้หมดนะครับ ริบใบออกจากกิ่งมะม่วงพันธุ์ดีของเราออกให้หมดครับ ริบออกให้หมด มาเราเริ่มกันเลยนะครับ มีดนะครับต้องคมหน่อยๆนะครับ ไม่คมหน่อยหรอกคมมากยิ่งดี นี่ครับ เราจะแปะตรงนี้นะครับ คืออนาคตต้นมะม่วงนี้จะผมจะทำ หลายๆสายพันธุ์นะครับ อยู่ในต้นเดียวนะครับ นี่นะครับเราก็ เฉือนแผลนะครับ ให้ถึงเนื้อไม้ครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ปาดด้านบนออกนะครับ ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เป็นลักษณะนี้ครับ อาจจะไม่เอื้อมหน่วยนะครับตากล้องผมไม่มานะครับผมมีแต่กล้องนะครับต้องวางนะครับ เราจะเอาเพชรบ้านลาดแปะฝั่งนี้นะครับ รีบใบออกให้สวยนะครับกันเชื้อรา รีบออกให้สวยนะครับ นี่นะครับ รีบใบออกแล้วก็ตัดปากฉลามนะครับ ตัดปากฉลามนะครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับ แต่งให้สวยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับให้ติดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็นำเชือกนะครับ เทปพันกิ่งครับ เทปพันกิ่งมาพันเลยนะครับ เอา เปื่อยป่าวะ นี่ครับพันให้มิดไปเลยนะครับนี่เป็นการเทคนิคการเสียบข้างนะครับ พันให้มิดไปเลยนะครับ ทางที่ดีเสียบหน้าแล้งนะครับหน้าฝนไม่แนะนำนะครับเพราะเชื้อราอาจจะเข้าได้ครับ แต่บ้านผมมันแล้งครับ ครับ มิดไปเลยครับ กันคายน้ำนะครับ แล้วมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเทคนิคการพันเว้นตาแตกนะครับแต่ คราวหน้านะผมจะเอามาลงให้ชมนะครับเพราะช่วงนี้หน้าฝนครับ มันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับเทคนิคนี้ พันให้มิดเลยครับ กิ่งที่สองก็ทำเหมือนกันนะครับ กิ่งที่สองก็ทำเหมือนกันนะครับ เฉือนแผลประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ นี่กิ่งแรกก็เสร็จไป ก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนขั้นตอนแรก
ฝาลั่นนะครับ แล้วก็เฉือนหาต้น หาแนวมันให้แนบสนิทกับลำต้นนะครับ นี่ เฉือนลงไปครับ ปากฉลามเหมือนเดิม นี่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ทำประมาณนี้นะครับอ่ะทำตามเลยครับ เสียบให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ให้ชิดขอบด้านใดด้านหนึ่ง นี่นะครับเสียบให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับเสียบเข้าไปเลยครับ เราคิดว่าด้านไหนมันสนิทก็เอาด้านนั้นแหละครับนี่ครับ ผมคิดว่าด้านนี้นะครับเสียบอย่างนี้นะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับเทคนิคง่ายๆให้ติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นเนื้อเยื่อนะครับเนี่ย แค่นี้ก็ติดแล้วครับ ง่ายๆครับเทคนิคง่ายๆขั้นตอนต่อไปเราก็เอาเทปมาพันกิ่ง เหมือนในแบบที่หนึ่งนี่นะครับ ก็เสร็จนะครับทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดวันหรือนานกว่านั้นนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับตาก็แตกยอดแล้วครับมันไม่นานหรอกครับ เนาะพี่น้องครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ เทคนิคดีๆของสวนเรานะครับในการเปลี่ยนยอดมะม่วงครับ เป็นยอดมะม่วงพันธุ์ดีนะครับ เอาไปปรับใช้กันนะครับเพื่อผลประโยชน์ของเกษตรเองนะครับ เรามาชมกันต่อนะครับ ครับ เราก็เริ่มขั้นตอนการพันกิ่งกันเลยนะครับ ทำเหมือน กิ่งแรกนะ ครับกิ่งที่หนึ่งที่สองที่สามก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนกิ่งที่สามผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะมันทำขั้นตอนเดียวกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามปุ่มแดงๆให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้นำเสนอคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนะครับ ฝากสวนหมูเล็กสเตชั่นในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ฝากกด ฝาก เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับ ชาวทำสวนทุกท่านทั่วประเทศเลยนะครับ ที่กำลังคิดริเริ่มจะทำสวนเกษตรพอเพียงนะครับ เพื่อความยั่งยืน ของเราเองนะครับ มีกินมีใช้นะครับ ส่วนคลิปนี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปหน้า มีอะไรดีๆ ผมจะเอามานำเสนอนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พร้อมกับต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ